ลูกค้านะมันบอกว่านี่ไงเป็นไงร้อยยี่สิบห้าหมื่นห้าจบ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 เธอหมายความว่าไง
ร้อยยี่สิบห้าคันนี้ร้อยยี่สิบห้าหรอ
เออ
เนี่ยร้อยยี่สิบห้าขายหมื่นห้า
เออจบจบอ่ะ
โอ้โหแล้วทำไม
ลูกค้าบอกจบจบอ่ะ
ก็จบไงร้อยยี่สิบห้าหมื่นหมื่นห้าจบจบรับรถกลับบ้านเลย
จบที่ไหนลูกค้า เออ จบรับรถกลับบ้านไม่ใช่ว่าจบเงียบกริบราคาหมื่นห้าจะให้เงียบกริบลูกค้าบอกอ่ะ
เออ
อือหือไม่ติดหรอก อือหือ
กระทืบไม่ไหว
<laughs> บอกว่า ลูกค้าเรียกว่าแบบหมื่นห้าแบบแบบสวยสภาพสวยประมาณราคาอย่างสามหมื่นอ่ะ ที่เขาขายกันน่ะ อือหือ
ไม่ไม่หมื่นห้าจบจบรับรถกลับบ้านไปทำต่อ
เออไปทำต่อไม่ใช่ว่า โอ้โห สภาพนี้ได้ชุดสูงชุดสีไปนี่ก็คิดเอาเองนะครับ
อุ้ยแต่ ทรงมันได้แล้วเนี่ยเบาะเบิกได้
นะครับ ก็เนี่ยสายปั้นนะมันก็ต้องราคานี้แล้วครับ ถ้าอยากสวยก็ต้องเกินนี้แน่นอน อืม
อุ้ยแต่ได้ล้อโยกุงโยโกนะ
สวย ใช่ได้ล้อโยคงโยโก ไปใครจะเอาก็มานะครับ จอดอยู่นี่เนี่ยไม่เอาก็เก็บไว้ใช่ไหมเธอ
เก็บไว้จอดไว้น่ะจอดไว้
เออ เนี่ยดูดิ
ที่จอดจะไม่มีแล้ว
เนี่ย ที่จอดเนี่ยไม่ได้ขายนะแต่ขายได้ขาย อืม ถ้าขายไม่ได้ก็เก็บ